เอ่อเขาได้ทำปรับปรุงถนนไปแล้วก็เลยยังทำไม่ได้ต้องรอ ต้องรอให้ไอ้มันหมดสัญญาค้ำประกันของทางหลวงชนบทก่อนนะครับ ครับ มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับอะไรครับ
ถ้าปล่อยลง ของชลประทานนะครับ แต่ซอยเล็กทุกซอยต้องมีประตูปิดเปิดนะครับ ถ้ามันก็ใจกันอยู่ตลอดเลย ข้อประตูปิดเปิดมันบ่ดี
ตอนนี้ไม่ดี
บ่ดีครับ แต่ละบางซอยแดงซอยสาวต้องลุ่มกับใจกี่ต่อครับ มันวิด ประตูปิดเปิด มันต้องซ่อมมือดี ครับ แต่ผมเห็นทำอย่างหนึ่งอย่างแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไหนๆก็จะทำมันก็น่าจะทำไปเลย น่าจะทำไปเลยเพราะเขาจะต้องเสี่ยงงบสองรอบสามรอบ
ตอนนี้ ออกแบบก็ยังไม่เสร็จครับโซลาร์เซลล์
นั่นแหละ
งบงบก็ยัง
ผมว่าดีใจตัวนี้ดีกว่าเจ้าบ้านจะพอใจมาก เพราะค่าไฟก็ไล่ละสี่ร้อยนี่ ถ้าคนมีสาวไล่ก็เสี่ยงตัวหือหรอก อ่า มันสิ้นเปลืองงบประมาณ แล้วก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายตัวเอง
อันนี้คร่าวๆอาจจะไม่ถึงสี่ร้อยสี่ร้อยนี่คือเมื่อก่อน
ครับ
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่หน่วยละหกสิบตังค์ถ้าหกสิบตังค์นี่อาจจะไม่ถึง
ใช่ แม่นครับผม
ปกติมันหน่วยเท่าไหร่ครับหน่วยเจ็ดแปดบาท
แปดบาทก็จะได้หมดเลยครับขายฝาลองถามมันขายฝา อ่า ครับ ผมก็มีที่ครับ
ครับโซลาร์เซลล์เนี่ยตอนนี้ก็ยังออกแบบไม่เสร็จครับแต่งบประมาณเนี่ยมันจะมาแล้ว นะ แต่ก็อย่าลืมว่า มันมันมองหลายๆด้านนะครับถ้าไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือได้ไฟฟ้ารอบหนองนะได้เดินสาย อีกหน่อยการพัฒนาก็จะ ที่ดินก็จะมีมูลค่า
ขออนุญาตครับ ครับ ขอขออนุญาต ได้เสียงพิมพ์เนาะนะครับขอ ครับเรื่องโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับเนาะ ต่ออยากให้ตั้งแต่มือนะนะครับแต่ที่นี่ มีอยู่ในเครื่องหนึ่งนะครับเมื่อก่อนตอนนั้นหัวหน้าประโมทเนาะผมว่าหัวหน้าประโมทมา ลงตึงสองเตือครับ ขึ้นไปจนถึงซอย เสาเอกนะครับ ก็ จะได้นะครับแต่พอดีต่อมันแตก ครับพอดีต่อต่อมันแตกนะครับสูบสองเตือทดทดลองสูบนะครับพอดีตอนนั้นเดือดร้อนกันเรื่องน้ำนะครับ แล้วก็ ใบพัดเนาะใบพัดเป็นว่ามันใจของแต่ใจของมันซอนเสียงประมาณอยู่ที่ล้านกว่าบาทเนาะตอนตอนนั้นนะครับตอนที่หัวหน้าปราโมทเป็นได้มาประชุมตรงนี้นะครับ แล้วผมนะครับพูดถึงตัวนี้นะครับ ก็อยากได้นะครับซึ่งตอนนี้ได้น้ำชลประทานไปแล้ว ผม กับลุงลงนะครับเป็น ตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำในลาวนะครับต้องไปเดินเรื่องน้ำในลาวเนี่ยสิบกว่าวัน มาถึงมาเขาสองวันนะครับเพราะน้ำมันจะได้มันก็ถึงพอนะครับในช่วงที่เขาทำ นานะครับ ผมกับลุงลงเป็นคนที่ดิ้นรนเรื่องเรื่องน้ำในลาวมาตั้งแต่เมื่อละนะหลายปีละห้าหกปีละนะครับ แต่ทีนี้น้ำมันแบบพอนะครับ พ่อกับเจ้าบ้านเนาะเจ้านานะครับ คุณซึกตีเอ๊ะไปมันก็บอกใครได้ นะครับ แต่ถ้าได้โครงการนี่มาสู่ช่วยนะครับผมเชื่อแน่ว่า ไม่ใจนะครับตัวสีถ้วยเรามันมันถึงได้เหมือนกันหมดนะครับซึ่ง หน้าในเราเนี่ยจะได้ว่าจะได้จากสิบวันได้มาสองวันนะนะครับซึ่งเขาเป็นลูกเมียน้อยเนาะนะครับเขาเป็นลูกเมียน้อยให้อยู่ปลายสุดนะครับสาวเก้ากิโล จากแม่ลาวมาถึงบ้านเขาสาวเก้ากิโลเนี่ยนะครับเป็นแดงน้ำให้เขาแค่สองวัน สองวันตะนะครับ เราลองคิดพอถ้าฝนตกเนี่ยอะไรอย่างมันจะเกิดเนาะ แต่ถ้าเรามีโครงการสูบน้ำเนี่ยถ้าได้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ซ้ำก็ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะที่ที่มันเป็นโครงการที่ดีที่สุดนะครับ ก็อยากจะพากับทางชลประทานนะครับช่วยผลักดันให้มันให้มันแล้วให้มันได้ เจ้านาก็คงจะได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำ ตังบ้านเรายังไม่ได้เสี่ยงตังเดียวนะครับแต่น้ำชลประทานในลาวเนี่ยตังเงินมันเสี่ยงตังหมดนะครับ ตั้งแต่ประแพขึ้นไปนี่เป็นเสี่ยงตังหมด แต่บ้านเรา บ่บ่ใครออกกันเนาะเพราะอย่างคือน้ำมันมาถึงบ้านเราแค่สองวันมันบอกกุยมันบอกกุ้งมันบอกคุยกัน แต่เลยบอกใครจ่ายกันนะครับผมก็บอกว่าแต่ว่าถ้าโครงการนี้มาเจียเนี่ยว่าเจ้านาทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะออกพร้อมที่จะช่วยกับตั้งภาครัฐภาคเทศบาลเนาะ ก็จะไม่ว่าจะได้กับถึงช่วยนะครับเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านทั้งนั้นนะครับอันนี้ผมพาตั้งท่านชลประทานไปช่วยผลักดันอย่างนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงถ้าได้เร็วๆสักดีนะครับเนาะขอบคุณครับ
ผมได้ใจน้ำเนาะ
น้ำแม่ลาวนี่คือเขาเก็บเงินส่วนบนใช่ไหมครับส่วนของเรามันมันปลายเขา
ออกของเขาป่า
<laughs> มันมาบ้างไม่มาบ้างเขาก็เลยไม่เก็บเงินใช่ไหมครับ
คือคือเก็บมาได้ครับเพราะว่าเจ้าน้ำมา
เก็บไป อ๋อ
แต่แต่เวลาเขาน้ำลาวมาเนี่ยโอ้น้ำลาวมานี่นะ
ครับ
เปิดกับไปไล่ตึกเข้าแห่งมันเนาะแต่อันนี้คือเป็นนิสัยของของเจ้าน้ำนะเราเข้าของเราเหมือนเดียวกันถ้าหันหน้ามาผมก็ต้องไปเอาเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ อืม
แต่ที่นี่มันมามันบะติ๋มครับ
ครับ
มันบะติ๋มที่ที่จะได้เนาะ คือผู้อยากจะได้สักสามให้ได้ให้ก็เลยผมอยากไปจ่ายนะครับแต่แต่เจ้าน้ำบ้านเฮานี่มีสตังค์มี
ครับ
มีเรื่องอันนี้นะครับแต่ ระยะทางการไปดำเนินการเรื่องไปเอาน้ำเนี่ยสาวเก้ากิโลนะครับ
ครับ
น้ำวิ่งนะสาวเก้ากิโลนะท่านลองคิดว่านะ มันไกลขนาดไหน ถ้าเป็นรถวิ่งสักร้อยนะมันใช้เวลากี่กี่ชั่วโมงเนาะกี่กี่นาทีนะครับแต่อันนี้มันเป็นน้ำมันต้องแวะหันแวะนี่แวะสปาครับ ผมมาอยู่เป็นตัวแทนผู้ชนะของแม่ลาว
ครับ
ไปหมดแล้วครับ แม่คืนนี่ไปไปเที่ยวน้ำนี่ ถ้าวันนี้ก็ต้องจกสตังค์ตัวเก่าไปเลี้ยงกรรมการกันหมดเนาะ คนจวนกินลาบเขาก็ต้องลาบ
แล้วพื้นที่
คนจวนกินเหล้าก็ต้องกินนะครับ
ครับ พื้นที่นี้หน้าหน้าฤดูฤดูแล้งนี่ทำกัน
ฤดูฤดูแรกกว่านี้ครับ
บะมีนะไม่แทบไม่ได้ทำอ๋อครับ
พอประมาณถึงร้อยหกครับ ของประเภทเปิ้นเปิ้นนี้ถึงฤดูแล้งเปิ้นนี้ได้ใกล้นะครับ
แต่นี่ถ้า เรามีน้ำเป็นของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นทำได้เลย
แต่เปิ้น แต่สีถ้อยนี่ผมมีเลย
ครับ
น้ำน้ำฤดูแล้งออกมาถึงครับ
ครับ
มีแต่เฉพาะ กลางพรรษาเป็นฤดูฝน เพราะฤดูฝนก็แค่สิบกว่าวันนะครับมาสองวัน
ครับ ครับเรื่องเรื่องที่ฝากชลประทานเนาะก็จะมีเรื่องโซลาร์เซลล์เนาะแต่ว่างบตัวนี้นะครับเนาะเขาทางอำเภอเขาต้องการไฟฟ้าด้วยเนาะ ทีนี้โซไอโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นการต่อยอดเนาะกำลังศึกษาอยู่นะครับ ถ้าได้ก็อาจจะลงในน้ำหรือไม่ก็ข้างถนนมีอยู่สองแนวทางแต่ตัวหนึ่งนี่ใช้พื้นที่ประมาณประมาณไร่หนึ่ง นะครับจุดหนึ่งนะ อ่ะมีใครมีความเห็นครับก็เชิญ บอสบอส
เหรอเออขออนุญาตครับ
เ
ลง
ครับ
ครับ ผม หลวงบ้าน เรื่องการจัดการน้ำเนี่ยนะ คือ เขตชลประทาน ตำบลสีถ้อยเนี่ย เขตเขตชลประทานของตำบลสีถ้อยนะส่วนใหญ่ แต่ก่อนมาเนี่ยมันจะรับโครงการชลประทานของแม่ลาว แล้วทีเนี้ยปัญหามันเกิดที่อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านพูดเมื่อกี้นะว่าการจัดการน้ำ เหมือนลูกน้อยๆที่ ไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรทั้งๆที่ว่าสำนักงานเก่ามันอยู่ที่ไอ้ร้านลาบชุมชน แต่ว่า ปัญหาเนี่ยมันมันไม่ได้ทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ทีนี้ผมก็มาเห็น ข้อดีของ โครงการหนองเล็งทรายเนี่ยคือหมายความว่าเราผ่านน้ำจากพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยนะเป็นเรื่องหลัก แต่ว่าในช่วงฤดูแล้งอ่ะ โดยเฉพาะทางทิศเหนือเนี่ยเขา ไม่ใช้น้ำเขาจะปล่อยน้ำมา อันที่จริงนี่เป็นเรื่องดีในการที่เราจะผ่านน้ำเข้าหนองเล็งทรายไม่ใช่ผ่อนน้ำลงไปในเขตเทศบาลให้เกิดน้ำท่วมหนองที่บ้านผมก็ได้รับผลกระทบ ในเรื่องนี้เหมือนกันพอควรโดยเฉพาะช่วงที่หน้าน้ำหลาก กรมชลประทานเนี่ยไม่ได้จัดการน้ำให้เบนน้ำไปท้องไปตามทุ่งเพื่อเบนน้ำเข้าไปในหนองเล็งทรายโดยตรงแต่กลับปล่อยน้ำ ให้มาท่วมทางเขตเทศบาลในหมู่บ้าน และพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ ถ้าเกิดว่าทางชลประทานของจังหวัดพะเยาประสานกับทางชลประทานของแม่ลาวในการแก้ปัญหาในการผันน้ำเข้าหนองเล็งทรายมันจะช่วยในการเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ของที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ให้ให้เกิดความเสียหาย ลดลงหรือว่าไม่เกิดได้ยิ่งดีแล้วมันจะเป็นผลดีในการที่ว่า ให้หนองเล็งทรายเนี่ยได้มีพื้นที่ในการรับน้ำได้เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ขอฝากด้วย อีกเรื่องหนึ่ง ที่มันเป็น ความต้องการของชาวบ้านในเรื่องของ พื้นที่ชลประทานให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะคันคลองชลประทานเนี่ยอยากจะให้ทาง หน่วยราชการของชลประทานเนี่ยช่วยประสาน ในทุกภาคส่วน ให้ทำถนน ลาดยางเนี่ยจากไอ จุดของร้านลาบชุมชนไปถึง สถานีบำรุงน้ำที่แม่เย็นนะครับเรื่องนี้เป็นความต้องการของชาวบ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรใช้ใช้เดินทางหรือว่าเข้าไปในพื้นที่ทำการเกษตร เรื่องนี้ผมขอฝาก ท่านด้วยว่าให้ช่วยประสานกับทางส่วนราชการของฝ่ายแม่ลาวมันจะเกิดผลดีทั้งทั้งหมดนะครับขอฝากด้วยครับเพราะว่าผมเคยไปถามหลายหน่วยงานเขาก็อ้างว่าเป็นพื้นที่ของชลประทานไม่สามารถทำได้ นะฮะในในภาคส่วนของท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกว่า เป็นเขตของชลประทานไม่สามารถทำได้นอกจากกรมชลประทานอย่างเดียวที่จะจัดการเรื่องนี้ได้แต่ว่าทางพื้นที่ของ ตำบลศรีถ้อยกับช่วงตั้งแต่ปอแฝกมาถึงปอแฝกเลยนะฮะจนถึงเนี่ยไม่ได้รับการเหลียวแลแต่ทั้งทั้งที่ว่าทางถนนของทางฝ่ายแม่ลาวตั้งแต่แม่เย็นไปถึงโครงการทำไมเขาลากได้ อันนี้ขอฝากท่านช่วยประสานให้ด้วย ขอบคุณมากครับ
ได้ครับก็ สองเรื่องเนาะเรื่องการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนเนาะ
ครับ
น้ำหลากมาน้ำแม่ลาวมาเติม ครับแล้วก็เรื่องถนนคันคลองถนนคันคลองถูกครับเป็นของชลประทานแล้วก็หน่วยงานอื่น หน่วยงานอื่นทำไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้แล้วก็ไปรายงานหัวหน้าครับเนาะให้เขา
คือเรื่องนี้ผมอยากให้ให้รีบดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่ออำนวยความสะดวกเพราะมันเป็นความทุกข์ของชาวบ้านมา
ติดตาม อืม มีทำ
ดั้งเดิมนะครับ
ครับมีทำหนังสืออะไรไปบ้างหรือยังครับคุณคุณผู้ใหญ่
ทำไปเยอะแล้วครับ
อ๋อครับ
ครับวันนี้ผมได้ทำได้ทำทำหนังสือไปแล้วนะครับได้ครับรับคำตอบแล้วครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ประมาณนี้นะครับ จะได้รับอยู่ สิบเก้าล้านนะครับทำตั้งแต่ไม่ยินหรอกมาจอดีพื้นพื้นที่เฮาสีถ้อยนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือ ของสีถ้อยก็เป็นใจปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจะขอเป็นสองสองเฟสนะครับสองระยะสองช่วงช่วงแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะ อ่าเปิดทำมางบประมาณสิบเก้าล้านนะครับ อ่าถ้าผมจำมาผิดประมาณหกหกกิโลไปนะครับที่เหลือก็จะปีหกแปดนะครับ อ่าอันนี้ได้ขอสอบถามไปแล้ว นะครับที่พี่น้องต้องการว่าจะเนี่ยตรวจอ่าไม่ต้องให้หน่วยงานอื่นทำเดี๋ยวทุนมาทำทำแล้วตั้งงบไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้ามเส้นหนึ่งก็ในในการพูดห้ามพูดตรงกันครับเส้นหลังไอ้เนี่ยครับข้างวัดศรีบุญเรืองไปถึงตุกโจไปถึงแม่ซุกอันนี้ก็งบประมาณปีหกเจ็ดของอบจ ประมาณสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นกว่าบาทนะครับก็จะได้ทำปีหกเจ็ดนี้นะครับอ่าส่วนอื่นขอให้ทางผู้ชมท่านดำเนินการต่อขอบคุณครับ
ครับก็คือมีงบหกเจ็ดมา สิบเก้าล้าน เฟสสองนี่ตรงไหนครับเฟสสองนี่ต่อต่อจากเฟสหนึ่ง ก็เป็นเป็นข่าวดีครับก็ หกเจ็ดอีกงบหนึ่งก็น่าจะเร็วๆนี้ครับหกแปดหรือเปล่า อืม แต่ผมก็วิ่งอยู่ก็มีแต่ดินแดงนะ โอเค โอเคครับเดี๋ยวข้อแนะนำอะไรต่างๆข้ออะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็จะไปดำเนินการต่อเนาะแต่เบื้องต้นนี่เดี๋ยวขอ มติหน่อยครับว่าเห็นเห็นชอบกับโครงการนี้ไหมครับแต่เบื้องต้นบอกก่อนนะครับว่าเป็นไฟฟ้าก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวโซลาร์เซลล์จะเป็นระยะเพิ่มเติม
โล ครับก่อนก่อนจะขอมตินะครับ เอ่อผมก็ขอ ชี้แจงน้อยนะครับโทษว่าจะเป็นจำ เหมือนกับสภาสีถ้อยจะตกเป็นจำเลยนะครับ เอ่อพอดีก่อนก่อนมามันจะได้ยินนะครับกี้พอดีย่างเข้ามาทางหลังปู่หลวง ได้ยินปู่หลวงอู้พอดีว่าที่อื่นเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องดำเนินอ่ะเปอร์เซ็นต์กันหมดแล้ว ข้างสีถ้อยทีเดียวเนี่ยแล้วก็มีชาวบ้านห้องบ่าภายนอกมา ควายมันตัวมันลืมถึงลืมนะไม่แซ่เคียนแต่แต่นะฟังแล้วมันสบายใจนะครับฟังแล้วมันสบายใจ แต่จริงๆแล้วเรื่องที่มาหาเทศบาลสีถ้อยเนี่ยจะมาไม่ได้มุ่งหาบริหารนะครับ แต่การที่โอ้คุยกับนายกกับนายกก็ว่าบ่ได้ว่ามาฮับเอานะครับ แต่ มาประชุมสภากำลังประชุมไปเมื่อวันที่สิบเอ็ด เดือนแรกนะครับที่ผ่านมาจริงๆแล้วเวทีนี่เกิดขึ้นเพราะประชุมสภานะครับประชุมสภาจริงๆแล้วจะจะคือมันมันประชุมแล้วตั้งแต่เดือนเดือนที่แล้วไปละ แต่ว่าตั้งนี้เป็นพ่อเมื่อตั้งนี้เป็นเป็นคนดำดำเนินการนะครับประชุมประชาคมนี่นะครับ อยากให้แล้วเร็วที่สุดทางสทหรือสภานะครับผมขออยากเป็นตัวแทนผู้แทนสภาหรือสททุกคนนะครับมีใครว่าเมาซักคนนะครับ แต่ว่านายกคนกับบอกว่าบอกว่าเหมือนกันเมาแต่คนพักมาสภาคือสภาเป็นคนตัดสินใจ ร่วมกัน แต่ เมื่อเจ้าที่